อำเภอเมืองเชียงใหม่จัดฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านใน 9 ตำบล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดการประชุมด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลกที่โรงแรมแชงกิล่าจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่จัดประชุมนายจ้างและเจ้าของสถานประกอบการเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการบริหารและจัดระบบแรงงานต่างด้าวในมิติใหม่ เปิดตัววรารมแก้วนวรัตน์บ้านเดี่ยวหรูคู่ธรรมชาติจัดพรีเซล 19-20 มีนาคมนี้ราคาเริ่มต้น 2.9 ล้านบาท สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะในวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2559 ค่ะติดตามข่าวสารเช่นเคยทางหน้าจอแห่งนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยการจัดฝึกอบรมทบทวนทักษะการยิงปืนค่ะของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ9 ตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะเมื่อบ่ายวานนี้ที่ศูนย์กีฬายิงปืนสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนายสรัญยูมีทองคำในอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นประธานในการฝึกอบรมทบทวนการใช้อาวุธปืนพกประจำกายขนาด.38 และ 9 มม.แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใน 9 ตำบลของอำเภอเมืองเชียงใหม่กว่า 250 คนเข้าฝึกทบทวนการใช้อาวุธปืนโดยมีครูฝึกยิงปืนมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนและทักษะการใช้อาวุธปืนประจำกายอย่างปลอดภัยทั้งนี้การฝึกทบทวนการใช้อาวุธปืนพกประจำกายดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของนายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในการจัดฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันประจำปี 2559 เพื่อให้การปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดความรู้ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ด้านการปกครองท้องที่สามารถรองรับภารกิจจากทุกภาคส่วนที่จะมอบหมายให้รับผิดชอบบรรลุเป้าหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดเป็นที่พึ่งของประชาชนค่ะสำหรับการฝึกทบทวนในการใช้อาวุธปืนพกประจำกายดังกล่าวเป็นการฝึกซ้อมการยิงปืนจากกระสุนจริงเพื่อให้มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนที่ถูกต้องโดยมีผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งชายและหญิงหลายคนที่มาซ้อมยิงปืนในครั้งนี้เพื่อได้ประสบการณ์ที่ดีและจะเป็นประโยชน์ในการใช้อาวุธเมื่อถึงคราวคับขันนะคะจะได้ใช้อาวุธปืนประจำกายได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนค่ะก็ถือว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนเมื่อเกิดเหตุขึ้นนะคะหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องเป็นหน่วยงานแรกค่ะที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะต่อกันด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะเป็นประธานในการประชุมด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลกที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเช้าวันนี้ที่ห้องลานาแกรนด์บอลรูมโรงแรมแชงกิล่าจังหวัดเชียงใหม่นายพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลก Association of University Technology Manager Asia 2016 หรือ AUTM Asia 2016 นะคะซึ่งประเทศไทยโดยหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษารวม 9 แห่งสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
And Autumn established its Asian chapter,
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
which began China, Singapore, Tokyo, Taipei, Kuala Lumpur.
สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยากรมทรัพย์สินทางปัญญาและสมาคมหน่วยบ่มเพาะธุรกิจและอุทยานวิทยาศาสตร์ไทยค่ะร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานขึ้นโดยมีวิทยากรจากทั่วโลกและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
Directors and committee,
กับการบริหาร จัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทย
including Dr. Winwood,
เข้าร่วมอย่างคับคั่งนะคะ
Autumn President, for your great contribution and commitment.
ซึ่งประเทศไทยพร้อมพัฒนาและสนับสนุนให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเป็นนกลไกผลักดันการนำผลงานวิจัยจากสถาบันการศึกษาและสถาบันวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์
Your Great outcome, the knowledge, and hopefully the transfer of knowledge
การประชุมนานาชา ติ AUTM Asia
so that it would fulfill
2016 ได้มีการจัดประชุมวิชาการและการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ
for a UNESCO recognized creative city
โดยมีหัวข้อที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ประกอบการและนัก
today.
วิจัยค่ะ
Since autumn
ตลอดจนกลุ่มนักถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือผู้ที่สนใจประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะด้านนายพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดเผยว่าที่ผ่านมาการลงทุนเพื่อการวิจัยเพียงอย่างเดียวไม่สามารถสร้างการพัฒนาต่างๆให้เกิดขึ้นได้งานวิจัยที่เกิดขึ้นนั้นจำเป็นต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนำองค์ความรู้
2016, Dr. Chusak,
เหล่านั้นออกสู่ตลาดและสังคมเพื่อผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
President of Prince Songkla คือ ผมคิดว่าพวกเราก็คงได้ยินสิ่งที่คณะท่านนายกรัฐมนตรีพูดมาโดยตลอดนะครับ ว่าต้องการที่จะปฏิรูปประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น หนึ่งในมาตรการที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องพยายามเค้นเอาความรู้ของ คนไทยของนักวิชาการไทยของนักวิจัยไทยเนี่ยออกมาเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจเป็นประโยชน์ต่อสังคม ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ <coughs> เพราะฉะนั้น ในเรื่องการวิจัยเนี่ย รวมทั้งการสร้างนวัตกรรมก็เป็นเรื่อง ที่สำคัญมากสำหรับประเทศไทยนะครับ
ค่ะต่อกันที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่นะคะจัดประชุมนายจ้างและผู้ประกอบการค่ะสถานประกอบการนะคะเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดระบบให้กับแรงงานต่างด้าวในมิติใหม่ค่ะเช้าวันนี้ที่ห้องเลควิวโรงแรมกรีนเลครีสอร์ทนายพุทธิพงศ์สิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมนายจ้างและเจ้าของสถานประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายจ้างผู้บริหารเจ้าของสถานประกอบการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตลอดทั้งสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะนางเยาวภาพิบูลผลจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2559 เห็นชอบแนวทางบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติคือเมียนมา ลาว และกัมพูชาโดยให้แรงงานที่ได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวดำเนินการตรวจสุขภาพทำบัตรประกันสุขภาพเพื่อให้มารายงานตัวทำทะเบียนประวัติและขออนุญาตทำงานโดยกำหนดให้ดำเนินการในระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 29 กรกฎาคม 2559 นี้โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จที่ศาลเขาฝางข้างเทศบาลตำบลเวียงฝายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และอาคารปรับปรุงคุณภาพศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้แก่แรงงานสัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชา กลุ่มบัตรสีชมพู ปี 2557 และกลุ่มบัตรสีชมพูที่จะครบกำหนดในวันที่ 31 มีนาคมนี้ และกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ผ่านการตรวจสัญชาติ และได้รับหนังสือเดินทางหรือเอกสารรับรองบุคคล รวมถึงผู้ติดตามซึ่งเป็นบุตรของแรงงานต่างด้าวทุกกลุ่มที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี โดยจะกำหนดให้แรงงานต่างด้าวทำงานได้ครั้งละไม่เกิน 2 ปี และต่ออายุการทำงานอีกได้ ครั้งละ 2 ปีไม่เกิน 4 ครั้ง รวมแล้วไม่เกิน 8 ปี ในการนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่กำหนดจะจัดประชุมครั้งที่ 2 ในวันที่ 18 มีนาคม 2559 ณ ศาลเจ้าฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนายจ้างและเจ้าของสถานประกอบการนะคะรับฟังการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกันและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ สามารถนำพาแรงงานต่างด้าวมาขึ้นทะเบียนได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะสำหรับแรงงานต่างด้าวนะคะสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชาค่ะก็ถือว่ามีจำนวนที่มากนะคะในปัจจุบันดังนั้นผู้ประกอบการสถานประกอบการต่างๆค่ะนายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะก็ต้องติดตามดูรายละเอียดแล้วก็ดู ในเรื่องต่างๆด้วยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนแล้วก็ต่อสัญญาต่างๆด้วยค่ะซึ่งในวันที่ 18 มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวค่ะ ครั้งที่ 2 ขึ้นนะคะที่ศาลเจ้าฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะสำหรับผู้ประกอบการนายจ้างท่านไหนที่พลาดนะคะในการประชุมในครั้งนี้ก็สามารถไปร่วมได้ในวันพรุ่งนี้ที่อำเภอฝางนั่นเองค่ะปิดท้ายกันด้วยการเปิดตัวนะคะบ้านเดี่ยวหรูคู่ธรรมชาติค่ะวรารมแก้วนวรัตน์นะคะซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 19 ถึง 20 มีนาคมนี้ค่ะราคาเริ่มต้น 2.9 ล้านบาทค่ะนายเสรีกรุณาเทพผู้อำนวยการฝ่ายขายโครงการบ้าน 11 นะคะนำผู้สื่อข่าวเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างค่ะพร้อมกล่าวถึงการจัดพรีเซลนะคะราคาเริ่มต้น 2.9 ล้านบาทจำนวน 3 หลังมุ่งเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ในพื้นที่และภาคเหนือค่ะรวมทั้งกลุ่มคนกรุงเทพมหานครและครอบครัวขยายที่นะคะที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าด้วยบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นและอิตาเลียนค่ะรวม 6 แบบด้วยกันนะคะบนพื้นที่ใช้สอยขนาด 138 ถึง 282 ตารางวาในราคาเริ่มต้น 3.2 ถึง 10 ล้านบาทค่ะเฉพาะสไตล์โมเดิร์นนะคะออกแบบให้มีระเบียงและช่องหน้าต่างให้สัมผัสอากาศเพื่อความสดชื่นพร้อมฟังก์ชันให้มีพื้นที่มากกว่าด้วยโถงพักผ่อนชั้นบนค่ะและห้องนอนชั้นล่างตอบสนองการใช้ชีวิตที่ลงตัวทันสมัยพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะและสวนส่วนกลาง 3 ไร่สร้างปอดให้กับผู้อยู่อาศัยด้วยต้นไม้ใหญ่ทุ่งหญ้าธรรมชาติที่มีน้ำล้อมรอบค่ะพื้นที่ออกกำลังกายทั้งเดินและวิ่งออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะรวมระยะทางกว่า 1,400 เมตรเน้นสังคมที่ดีแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ
บริษัท Quality House นะฮะก็เปิดโครงการใหม่นะฮะภายใต้ชื่อโครงการวรารมณ์พรีเมียมแก้วนวรัตน์นะครับตัวโครงการเองเนี่ยมีจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ย290 ยูนิตนะครับบนพื้นที่ประมาณ 80 กว่าไร่นะครับแล้วก็ ตัว facility ของส่วนกลางเองเนี่ยก็มี ครบครันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว สโมสรนะฮะแล้วก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มีห้องฟิตเนสที่เป็นวิวแบบพาโนรามานะฮะมองเห็นภูเขามองเห็น สระว่ายน้ำมองเห็นสภาพโครงการนะฮะ แล้วก็จะมี สวนขนาดใหญ่ เกือบ3ไร่3ไร่กว่าๆนะครับ ก็จะมี jogging track อยู่ในสวนนะก็จะตัว jogging track เองเนี่ยก็จะมีเนินมีอะไรให้ลูกค้าเนี่ยได้วิ่งออกกำลังกายกันนะฮะรวมไปถึงตัว street park นะฮะซึ่ง street park เองเนี่ยก็จะอยู่บริเวณรั้วโครงการนะฮะก็เอาไว้ให้ลูกค้าเดินเล่นชมนกชมไม้นะฮะก็ตัว street park เองเนี่ยจุดเด่นเลยเนี่ย ก็เอาไว้ พักผ่อนหย่อนใจ นะฮะรวมไปถึงตัว ที่คิดว่าที่อื่นยังไม่มีนะฮะก็จะเป็นตัว bike lane นะในโครงการด้วยความยาวของตัว bike lane เองเนี่ยประมาณสัก 1,400 เมตรนะฮะก็เอาไว้ให้กลุ่มลูกค้าที่ ชอบปั่นนะไม่ว่าจะเป็นชอบปั่นเองหรือว่า พาเด็กๆพาครอบครัวออกไปปั่นนะฮะก็อันเนี้ยจะเป็น facility ที่เป็นจุดเด่นของโครงการเรา นะครับ ในส่วนของ location โครงการเองเนี่ยก็เป็น location ที่ ค่อนข้างมีศักยภาพสูงนะฮะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยก็จะ ถนนบริเวณด้านหน้าเนี่ยตัววงแหวนรอบ3บริเวณเนี้ยก็จะขยายเป็น4เลนนะฮะแล้วก็ขยายออกไปนิดนึงเนี่ย ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะมี มอเตอร์เวย์นะฮะก็จาก ที่เนี้ยไปถึงลำปางแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เชียงรายนะก็อยู่ระหว่างการศึกษาแต่คาดว่าคงไม่นานคือถ้าเกิดว่าตัวมอเตอร์เวย์เนี่ย มันทำขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งเสริมให้ตัวศักยภาพของโครงการเองเนี่ย ดีขึ้น นะและกลุ่มลูกค้าบริเวณ นี้เองเนี่ยก็มีศักยภาพ ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ยังมีความต้องการ ซื้อบ้านใน location นี้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่มองหาบ้านดีๆ สักหลังนะคะ ใกล้กับธรรมชาติค่ะ ก็สามารถไปชมได้นะคะในวันที่ 19 ถึง 20 กับกิจกรรมการจัด presale นะคะในวันที่ 19 ถึง 20 นี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.9 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ติดตามข่าวสารในข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ